เนี่ยลูกเนี่ย
สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ
จนได้ตักเอาผู้แล้วนะ
เปิดคลิปมาด้วยผลงานของนายานะครับผมปลา ตะเพียนหรือปลาตะโกก
ตะเพียนครับ
ปลาตะเพียนนะครับนี่ครับวันนี้เราอยู่ที่หลุมบัวนะครับแถวองครักษ์ไม่รู้ว่านครนายกหรือว่าปราจีนนะครับดูสายปลาเอาแล้วทีๆเลยครับ แหมดู น้าเน็ตมาอีกแล้วโอ้โหปลาทู นะครับก็เพิ่งจะเปิดกล้องนะครับผมผลงานมากันทีๆเลยวันนี้มากันสมาชิกถือว่าเกือบครบทีมขาดอยู่คนเดียวก็คือ นับปลายนะครับ ผู้บุกเบิก หลิวริมคลองทีมงานที่เห็นเสื้อตรงนี้นะครับหลิวริมคลองก็คือท่านอาจารย์นับปลายนะครับก็
ใช้ไม่ได้ครับ
นับปลายวันนี้ติดภารกิจนะครับไม่ได้มาร่วมด้วยบ้านนับปลายก็อยู่ใกล้ๆตรงจุดที่เราตกนะครับ ก็ฝั่งโน้นก็จะที่เห็นก็จะเป็นเดี๋ยวดูปลาของนายาก่อนนี่ครับตะเพียนใสสวยเลยนะครับผม ฝั่งโน้นที่เห็นนะไกลๆก็จะเป็นทีมงาน
ใช่มากเอา
ก็จากใกล้สุดก็จะเป็นน้าติงลี่ น้าอิ๋วน้าอาร์ตน้าก๊อกแล้วก็น้ามี่นะครับผม ก็อยู่ตรงที่เราเคยนั่งตรงมีต้นตาล นะครับขยับกลับมาตรงนี้ก็มาเปิดหมายใหม่นะครับกับน้ายา น้าเนทนะครับผม แล้วก็ฝั่งโน้นไกลๆ เลยไปก็จะเป็น น้าไทยนะครับผม ตรงโน้นนะครับน้าไทยก็ไม่ใช่รถคันนี้นะครับก็จะเป็น น่าจะเป็นนานาที่มาตกปลาเหมือนกันนะครับผม ก็ส่วนของผมนี่ก็เพิ่งจะลงอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้มาสายนะครับ นะก๊อกไปรับแล้วก็บังเอิญเข้าทางด่วนแล้วก็หาช่องออกไม่ได้นะครับต้องไปกลับรถแถวหนองเสือก็วนมาก็ใช้เวลานานนะครับถือว่าไม่ได้หลงทางเพียงแต่ว่าขับเลยจุดที่จะออกมอเตอร์เวย์ก็เลยต้องเลยไปต่อนะหาทางวนกลับมาอีกทีหนึ่งก็เลยมาถึงสายนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ จะ 11 โมงแล้วนะครับเกือบเที่ยงแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานวันนี้เราจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นทริปเฉพาะกิจ ได้ข่าวทีมงานนะครับนายานะครับนายาก็จะเดินทางกลับตจว ก็เลยนัด meeting กันเพื่อ ตกปลาหาปลาให้นายากลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับวันนี้ก็เป็นทริป รวมตัวหาปลา เพื่อให้นายานะครับผมมาดูผลงานปลารวมวันนี้ผลงานเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะครับ โอเคครับผมก็ ทุกอย่างเซตไว้หมดแล้วนะครับวันนี้ตกในระยะ 4.5 นะครับคันไฮบินเจเยียสไลด์จากร้าน AT Fishing Tackle นะครับไซส์ main 2.5 ไซส์หน้า 2.0 ตาเบ็ด 0.5 นะครับผมวันนี้ใช้ตาเบ็ดเบอร์เล็กนะครับทุ่นของนอร์เวย์ทุ่นร้อยน้ำนะครับเป็นทุ่นหนามงิ้วนะครับผม วันนี้มาพร้อมกับ ข้างๆผมนี่เลยครับนายานากัญญาจากช่อง
ครับ
กัญญาฟิชชิ่งนะครับนายาแล้วก็นาเนตนะครับผม
ครับ
ช่างซ่อมไอทีคอมพิวเตอร์นะครับมา เดี๋ยวถ้าเกิดนายาหรือว่าข้างๆได้ปลาใหญ่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผม วันนี้ตกแบบไม่ตายตกกบวิ่ง2ตะขอนะครับมาลุ้นกันว่าจะได้มีปลาใหญ่เข้ามาหาเราหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมโอเคครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ มาครับผมลุ้นกันไม้แรก ขออนุญาตปรับทุ่นแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมน่าจะได้ละ มีอาการครับผมลงไปแล้ว อยู่ครับผม ปลาอะไรเนี่ยเฮ้ย
หมอครับ
โอ้โหมาแล้วครับผมประเดิมด้วย มอสตะกับนะครับผม นี่ โอ้ไม่ได้เจอนานมากครับมาแล้วครับหมอตะกับประเดิมของเรา สุดยอดครับ โอ้ออกซ้ายอีกแล้ว ปรับกล้องตามแทบไม่ทัน น้ำตื้นด้วยตรงนั้น ครึ่ง ทุ่นไม่สวยเลย เอาตามสภาพครับขี้เกียจปรับนี่ เมื่อกี้โยนผิดตำแหน่งนะครับออกซ้ายตรงนั้นเป็นเนินนะครับ ตรงที่จุดที่ตกเนี่ยมันเป็น ดิน slope พอดีครับจังหวะ slope ฝั่งขวาน้ำจะลึกนะครับ slope ลงไป อ้าวเฮ้ยนี่ไง
ใส่สวย
ใสสวยไม่ต้องสวิง ดูเนี่ย ตกอย่างเงี้ยตกปลา
โอ้ยไงครับเถอะวะ
โอ้ย
ขิง
ห้องซอยกัน
ฮะ เกิดการขิงกันระหว่างสองฝั่งนะ ฝั่งนี้กับฝั่งโน้นถ้าเขาได้ปลาก็จะขิงเรานะเราก็ได้มั่งเราก็ต้องขิงกลับนะ ดีนะน็อตไทยอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้อยู่ด้วย <laughs> มาแล้วครับตะเพียนไซส์สวยๆโอเคครับ
เนี่ยเบิดเฉย
ยิ่งก็ร้อย
ค่าเขาเปลี่ยนให้พร้อม
มาสิ
พูดแล้ว
แบตเขานำบ่
มาแล้วครับ
แบตเขามานำ
มาแล้วไซส์ดี <laughs> มาแล้วครับหนึ่งแต้ม นานๆได้ขิงฝั่งโน้นทีหนึ่ง เอา โอ้โหลงปุ๊บกินปั๊บ อะไรเนี่ย มาอีกแล้วหนึ่งเตี้ยมครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงไปหาบ่ายนะครับ ก็ได้เวลาทานข้าวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพา เพื่อนๆไปดูบรรยากาศ การ meeting แล้วก็ทานข้าวร่วมกันนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่หมายบึงบัวนะครับนักตกปลาเต็มบ่อ น้าไทยก็เพิ่งย้ายหมายมา <laughs> ไป เจอกันที่จุดรวมพลตรงต้นตาลนะครับผม มาโอเคครับผมโอ้มาตกเร็วนะอะไรเนี่ย
อาหารเสริมครับอาหารเสริม
โอ้ยขอบคุณครับน้ำมะตูมน้ำแก๊กฮวย ขอบคุณนะไทยอะ <laughs> อาหารเสริมไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับวันนี้ <laughs> จริงๆเราก็อยากมีสปอนเซอร์ยี่ห้อรีโอเหมือนกันนะ <laughs> สปอนเซอร์ยังไม่เข้าถามหาสปอนเซอร์แล้ว เป็นยังไงพวกนี้ก็ห้องโอ้อากความกู้ความน้องเถอะขิงเขาไปทัวร์ใส่ได้ปลาจักตัวเลยนี่
นี่นะ
ว้าย
บ่ปิ๋ม
นะ
ไม่อยากพาก
โอ้ยปลาตัวเดียวนอนอันเลี้ยวไปก็เห็นนั่นครับ ตัวเดียวครับนั่นนะครับนอนหงายท้องกันได้ตัวเดียวครับแหมทำขิงคนอื่นเขา
ไม่อยากพากครับผม ขอบคุณครับ
แหมอุ้ย
กัเจ้าถามหาอันนี้แม่นบ่เราก็ไปหามาให้เจ้าตัว
เอา นี่ก่อนไปกินยาได้มันโบราณไรมากินอันนี้ก่อน
ห่วยเราไปเสียไปก่อนครับ
เอามานี่ใส่นี่
อ้าว มีไอติมด้วย
กินไอติมก่อนอย่าให้ติดหนานะมีแล้วคิดค่าตัวนะ
ไอติมยังอีก
ไอติม โอ้ไอติมก็อยากกิน
ติมโบราณ
อันนี้ก็อยากกินกินอะไรดีกว่านะไทย
กินไอติมก่อนอันนั้นไป
เอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวเรากินต้องกินของคาวก่อนแล้วค่อยกินของหวาน
เออใช่เขาต้องกินของคาวก่อน
โอ้ยอันนี้ก็สิเป็นน้ำแล้ว
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต พักแป๊บหนึ่งนะครับทานข้าวกันก่อนนะบรรยากาศรวมๆก็จะประมาณนี้ครับ
เนี่ยเอาน้ำเย็นบล็อกนึงนะอิ๋ว ทำแล้วน็อกไว้
นายาเอ้ยนามี่กับน้าก็นั่งตรงนู้นนะครับ
ไปทำอยู่บ้านมันมืด
ตรงนี้ก็จะเป็นน้า
มีดกับมีด
อาร์ตนะครับนั่งตรงนี้น้าอาร์ตน้าอิ๋วแล้วก็น้าจิงลี่
เฮ็ดพระอาจารย์ไปอีกแล้วบัด
ฮะ
ของสุขใจนี่อะไรกระติกสุขใจ
กติกสุขใจ
เอาย้ายไปนะนี่
โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ พักผ่อนก่อนนะครับมีไอติมแล้วก็มีเบียร์เย็นๆแล้วก็อันนั้นเป็นอะไรน้าอาร์ตทำขนมจีนนะครับทำน้ำยาขนมจีนมาให้
จีนนะอาร์ต น้ามี่บอกว่าอย่าถ่ายให้มันติดน้ามี่น้ามี่จะคิดค่าตัว
เดี๋ยวจะเบอร์หน้าให้
เอาเข้ามาใหม่ก่อน
<laughs> ปุ่นหนึ่ง
เขาถ่าย
บอกมากินเข่าไปตีขั้นเบสเซยออกจากขั้นหลิว
ก็สิเอิ้นยากแท้กันยา
ไม่ยังล่ะ เอาอีกแล้วตีประคอเดี๋ยวบัด
ว่าเอิ้นอ้ายเลยเด้อ
มาได้เวลาทานข้าวนะครับ ข้าวมื้อเที่ยงของเรา มีไก่ทอด อะไรนั่น ไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ทอดหาดใหญ่
ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำ
ไก่ทอดหาดใหญ่แต่
ไก่ทอดไก่ใหญ่
พม่าขาย
<laughs> แล้วก็ขนมจีนน้ำยาหม้อใหญ่นะครับนะอาร์ตทำมาให้นี่ครับ
ไม่อร่อยครับ แต่ว่าถ้วยที่สองครับ
ไม่อร่อยเลยถ้วยที่สองแล้ว
ถ้วยที่สองแล้ว มันยังไงไม่อร่อยถ้วยที่สองต้องขอบคุณนะอาร์ตเอาวันนี้นะครับนะอาร์ตเห็นผมทุ่นผมพังนะครับ ทุ่นผมมันแตกนะครับ ทุ่นน้ำไหลแรงนะอาร์ตให้มา1ดอก วันนี้ก็สัญญากับน้าอาร์ตไว้ว่าจะให้ น้าอาร์ต2ดอกนะครับ ก็คือแลกเปลี่ยนกันนะครับ ก็ ทุ่นขนาดกลางน้ำเอื่อยๆแล้วก็ ทุ่น ไม้ตายนะครับ ให้น้าอาร์ต ของน้าอาร์ตนะครับผม2 ดอก
ครับขอบคุณครับ
ครับ แบ่งปันกันไปนะครับ ดอกนี้ เห็นน้าเนทไปไหนน้าเนทบอกเห็นชอบตกกับร้านแต่นะครับนี่ของงานหนามงิ้วของนาเวทุ่นลอยน้ำนะครับ ให้น้าเนทเป็น1ดอกโอเคครับผมเดี๋ยวขอเวลาทานข้าวกันสักครู่นะครับผม บรรยากาศของทีมงานหลิวริมคลองนะครับ
โคตรร้อนเลยนะ
อันนี้รถใครเอ่ย
ไม่มีใครมาหรอกปิดถนนเลยเรา
อ๋อน่าจะเพื่อนทางน้าอาร์ตมาเพื่อนมายามสวัสดีครับผมโอเคครับผมทานข้าวสักครู่เดี๋ยวช่วงบ่ายเราไปลุยกันต่อนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเก็บของ ก็ เข้าประจำจุดของแต่ละคนนะครับผม ตรงนี้ 4-5 จุดนะครับ แล้วก็น้าไทยก็จะลงน้าไทยลงไหน ลงตรงโน้นใช่ไหมแล้วก็ตรงโน้นกับน้ายาไปประจำจุดแล้วครับ มาเรามาเริ่มกัน ช่วงบ่ายต่อนะครับผมหลังจากทานข้าวเสร็จก็ประมาณตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักบ่ายโมงกว่าบ่ายสองนะครับ ก็นายาก็เริ่ม ไม้แรกสำหรับช่วงบ่ายไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ฮะ ได้สองตัวแล้วเหรอเดี๋ยวมาแป๊บเดียว โอ้ปลากำลังเข้าแล้วโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามา ลุยช่วงบ่ายกันต่อนะครับนายาเดินมาก่อนตรงนี้ก็จะเป็นของน้องเนทนั่งตรงนี้นะครับส่วนผมก็อยู่ข้างๆกันตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวมาลุยกัน มาลุ้นกันต่อครับผม ในรอบบ่าย หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ
ซึ่งหายไปแล้ว แม่น จะขั้นบ่หายครับเลยบ่ยกให้
ติดแล้วนะ
เอ้าจริงเหรอ
แม่น
ตามไอ้แล้วมาเอาน้ำแข็ง
อันนี้ขนาดว่าเสียบแง่ได้นี่เบิ่งติล่ะ
<laughs>
เอาเบ็ดเป่าๆไว้ซื้อยังกินเอา จังว่ามันเลียนส้น <laughs> ดวงเบ็ด
มันเป็นจะไดวะเนี่ย
เป็นเงี้ยบ่ ฮะ
ฮะ
เป็นเงี้ยบ่
ผสมไปแล้วเดี๋ยวรอบมึงจังหน่อยกัน มีอาการอยู่ โอ้ยกว่าจะโผล่หัวมา
กล้าขิงเขาอยู่รุ่นนี้
บอคิงว่าได้เงียบๆไว้
มันบ่ได้ติดปากความแล้ว
ตอนนี้ขิงใครไม่ได้ครับผม เกี่ยวหลังมาครับผม ไม่กล้าขิงฝั่งโน้นนะ เราต้องเงียบๆนะครับ เดี๋ยวฝั่งโน้นเขารู้นะ ว่าปลาเรานี่ไม่ได้เกี่ยวปลาเกี่ยวหลังมาเลยนะ
เดี๋ยวไปที่ของผม ของผมได้ตะเกียบมา
มาดูตัวต่อไปครับผม จะเป็นยังไง นายางัดเอางัดเอา แต่ฝั่งเรายังเงียบอยู่อะ
มีหลายตัวแล้วแต่บางช็อตไม่ได้ถ่ายนะครับต้องขออภัยนะครับ
ตุ้นหายไปแล้ว โอ้ยหลุด
เฮ้ยตัวเงี้ยเถอะ
มีสายอยู่
ไหนอะ
อุ้ยหลุด
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
หลุดว่ะ
แต่ละคน
กำลังปรับทุ่นอยู่
สามคนนี่รุดหมด
วัดพืช2 ทีแล้วนะครับ
มากเลย
ไปแล้วครับไม่วืดครับ ไปนี่มีไซส์ครับ
โอ้โหนะกัญญา เล่นแต่ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เอ้ยบางทีล่ะยกมาขึ้นน่ะไอ้ไส้สวิงตักเอาอ่ะ
<laughs> ช่วงนี้มีแต่การขิง ปลาเขาหล่อๆไง มากลับมาดูปลาเราบ้างนะทีนี้
ได้คลิปไปได้คลิปไปกันได้แค่แนวน่ะ
นายาคิดว่ามันเขาฟังหือมันออกไกล
ออกไก่จังหน่อย
จริงแมนอยู่ผมว่ามันไกล อากาศร้อนมันสิหนีลงพื้นพอตอนนั้นเอาจมแล้ว ขอใหญ่ๆสักตัวนะลูก โอ้ย เอาคราวนี้ก็พอได้ขิงเขามั้ง เข้าปากอยู่ดอกมันหันเกี้ยวหลัง <laughs> นะครับหนึ่งแต้มสวยๆ
อุปกรณ์ว่าท่านเฮ็ดไว้ทำเด้ระยะนี้ ต้องทำมาใหม่
หาย โอ้ย ไม่ใหญ่ เอาพอได้อยู่ สวิงไม่ต้อง เอาละครับผมตะเพียนไซส์สวยๆ ลุ้นกันครับผม
ปลามีสะโดมั้งมันก็เลยแบบ เนี่ยเนาะ มีสะโดไงปลา ลงเลย บ่กล้าอยู่น้ำฟังหรอกอยากจะโดนไล่กัด
ดูสิลงปุ๊บมีอาการ เริ่มมาแล้วเว้ย
ปลาอยู่แล้ว
เนี่ยเขาตกใส่เนี่ยใส่นั่นเขาว่าตกดอก <laughs> โดนมาถึงหนึ่ง นะครับตะเพียนอุ้ยอุ้ยใสสวยนี่ครับ ใสสวย
เพ้อบ่ได้
ว่าช่วงนี้ปลาเริ่มเขาแล้ว มาตามตัวต่อไปครับ ปลาน่าจะเริ่มเข้ามาแล้ว
อย่าเฝ้ากินตอนเผลอแม่ ไปไกลๆ
คุณละระยะนาเนียดคุณละมันกิ
ก็เบิ่งอาการนั่นเนี่ย
นไก่ ขึ้นมาแล้วอุ้ยมีไซส์หน่อยเนี่ยเขาตกปลาเขาตกใส่เนี่ยเบิ้งเอาเนี่ย เฮ้ยตัวหน่อยห้องโกโก้กาก อายคน เนี่ย นะ ต่อไปขันโตน้อยก็ตัวนี้แย่ห้องเด้อ ขออภัยเพื่อนๆนะครับช่วงนี้ขิงข้ามคลองครับ ก็เป็นธรรมชาติของทีมงานหลิวนะครับก็ได้ปลาก็จะขิงกันอย่างนี้แหละ
ไอ้กันไก่
แล้วครับผมตะเพียนที่สวย
ยกมาเลยยกมา
มากินไก่ใช่ไหมเอาครับผมมา แล้วก็ทอยระยะไกลขึ้นนะครับ 4.5 แต่ว่าทิ้งระยะให้ไกลกว่าเดิมสุดสายนะครับผม สุดเหยียดเลย อุ้ย
หาย
หายเลยหายเลยนี่ ลงเป็นกินลงเป็นกิน นี่ถึงขั้นต้องใช้สวิงตักเนี่ย ฝั่งนู้นเขาไม่ใส่เหยื่อกันหรือยังไงฮะ อีกหนึ่งแต้มครับผม ใส่สวยๆนะครับผม
โอ้มันกินไก่
เน็ตเห็นแล้ว มีอาการตัวใหญ่ป่ะนี่
ไง
เอาขึ้นให้เน็ตโอ้โห ดู ฝั่งนี้เขาตกไซส์นี้กัน
ตักนัด
ตัวเล็กๆเขาไม่ตกกันหรอก
ไกลคักเด้นี่ เส้นนี่
กินไก่
ปวดเลย
มาดูไซส์ปลานันเน็ตกันนะครับ ดูครับเพื่อนๆหล่อแล้วหล่อปลาหน้านี้ครับดูไซส์ครับนี่ฮะ
ปลาคนอื่นลอยอีกแล้ว
สุดทางเลย
ปลาเขาเราหล่อครับผม มานาเน็ต ปลดกัน
ปวดไปกระชัง
นี่แหละพวกเจอปลาใส่นี่แหละไปคิงนะอาร์ต เมื่อมันปลาผมเราจิบคิงแล้วเราปลาผมนี่แหละ
ครับ
เอาบ้านนอนเอาเด้อได้หลายแล้ว
นี่ฮะดูไซส์ปลาครับ นี่ฮะไซส์สวย ไม่ใช่ปลาผมนะนี่ครับเจ้าของปลา <laughs> ปลานาเนตอยู่ข้างกัน โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก5 โมงเย็นแล้วนะครับได้เวลาเดินทางกลับบ้านละ ก็เพื่อนๆสมาชิกฝั่งนู้นก็เริ่มทยอยเก็บของกันแล้วนะครับผม ก็ เหลือแต่ผมที่ยังเก็บของไม่เสร็จนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผลงานเราเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผลงานผมที่ตกจะเป็นยังไงไปดูปลาไปดูผลงานนะครับผม หมายนี้ต้องบอกว่ามีแต่ปลาตะเพียนนะครับ ปลาอื่นไม่มีเลยนะครับ ปลาตะเพียน นี่ครับผลงาน ก็ ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ถือว่าไซส์สวยตะเพียนไซส์ดี ไซส์โตๆก็เยอะครับ นะครับ ตัวเล็กๆก็ปล่อยบ้างนะครับ ตัวเล็กๆปล่อย แล้วก็คัดไซส์ที่ กำลังสวยๆนะครับ นี่ครับตัวใหญ่ก็มี รุ่นนี้ครับ ปลาตะเพียน หมายนี้ตะเพียนเยอะจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องไม่ได้มาอ่อยนะครับ อันนี้ตรงนี้มาเปิดใหม่ไม่ได้อ่อยเลยมาอ่อยสดๆนะครับกลัวจะเข้านี่ปลาหมอตะกาบด้วย1ตัวนะครับ นี่คือผลงานปลาตะเพียนของเรา แต่ว่าปลาทั้งหมด ไม่ได้เอากลับบ้านนะครับ ก็จะไปสมทบกับนายานะครับ วันนี้มาหาปลาตามโปรเจกต์ ช่วยนายาหาปลากลับบ้านนะครับนายานาอิ๋วนะครับ ก็เป็นทีมงานหลิวริมคลองของเรา วันนี้นายาจะกลับบ้านก็เลย หาปลากลับบ้าน สมาชิกก็เลยได้ยินข่าวว่ามาช่วยกันหาปลานะครับ นี่คือในส่วนของผมนะครับ ที่ตกวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปรวมกับเพื่อนๆ แล้วก็มอบให้นายานาอิ๋วนะครับผมโอเคผลงานวันนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะกลับมาซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับหมายนี้ ในวง เพื่อนๆเรียกกันว่าบ่อบึงบัวอยู่แถวๆก็แถวอำเภอองครักษ์นะครับผม ก็ถ้าวิ่งลงไปทางโน้นก็ยังเป็นเขตของลำลูกกานะครับ ตรงขึ้นมานะครับ มาจาก น่าจะไม่ไกลจากลำลูกกานะครับ องครักษ์รอยต่อองครักษ์กับโซนบางน้ำเปรี้ยวโซนบนนะครับ ผมอันนี้เขาเรียก บึงบัวนะครับแต่ก่อนมันมีบัวนะครับ ต้องถามคนพื้นที่นะครับ มีหลายช่อง YouTube ที่เคยมาตกนะครับ อย่างช่องนาวาชแนลนะเดี่ยวนะครับ ต้องถามนาเดี่ยวเพราะนาเดี่ยวน่าจะ รู้จัก โซนนี้ว่าเป็นอ่างนี้เขาเรียกอ่างอะไรผมไม่แน่ใจนะครับผมโอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ เพื่อนๆเก็บของหมดแล้วนะครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ
โอ้แฟนเอือดเตือนเลยมองเนี่ย
<laughs> ผลงานการรื้อ <laughs> ไหนนะไทย
ครับ
โอ้
รอบบ่าย
รอบบ่ายใช่ไหมเดี๋ยวขอดูใกล้หน่อยปิดท้ายคลิปกำลังปิดคลิปพอดี เนี่ยผลงานนะไทย
รอบบ่ายครับผม
โอ้โหดูไซส์ นะไทยไม่ใช่น้อยๆนี่คือแค่รอบบ่ายนะครับ รอบเช้าเอาไปเดี๋ยว
รอบเช้าก็ไปเทประมาณนี้แหละ
รอบเช้าก็ประมาณนี้นะครับ ไปให้นะอิวแกแล่ไว้ก่อนแล้วนะครับ เพราะว่ากลับบ้านแกจะปวดหลังก็จะให้แกแล่ตอนนี้ก่อน
ผมบอกเลยเนี่ยปวดหลังแน่นอน
ครับ วันนี้ก็ทีมงานหลิวลุ่มคลองก็มาช่วยกันหาปลา
ครับหาปลาให้นักกัญญาเอากลับบ้าน
ให้ เอากลับบ้านไปต่างจังหวัดนะครับ
ก็ภารกิจผมว่าลุล่วงไปด้วยดีเมื่อเช้า
โอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมฝากช่องนะน้าไทยด้วยน้าไทยช่องอะไร
ช่องช่างไทยฟิชชิ่งครับผมไปกดไลค์กด
ช
Subscribe กันได้เลย
่องช่างไทยฟิชชิ่งฝากด้วยอีกหนึ่งช่องจากทีมงานหลิวลุ่มคลองนะครับผม
ครับผม ครับ
โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวตามไปดูกันอีกที
ครับผมลาไปพร้อมกับน้าไทยนะครับผมโอเคครับ